เอาปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยจะ
อย่าอย่าเห็นมันแห้งมันฉีชอก
โอ้ปลาจะช็อกปลาจะช็อก
ไม่ไม่ชอกค่ะอากาศเย็นๆแบบนี้ได้เลย
อุ้ยสมาโตงามค่ะแท้ปลานี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าหมอลำทำเกษตรเด้อจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาปล่อยปลานิลหมันค่ะ
อุ้ยตัวใหญ่แฮะบุ
เพิ่นว่าสามถึงสี่เส้นจ้า
ใหญ่อีหลีเด้อล่ะปุ
ได้รับความอนุเคราะห์จากประมงจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมอบมาให้ประมงอำเภอสิรินธรเอามาแจกกันให้กับ พี่น้องสพกเครือข่ายแล้วก็สพกทางด้านประมงจ้ะ ให้มาแบ่งให้มามาเลี้ยงปลานี่เป็นปลาหมันเด้อจ้ะ
ว้ายไม่สิกล้ากินปลาหมัน
เอาเป็นอย่างคู่
ทุกอย่างนี่เป็นหมัน
ปลาเห็ดหมันแล้ว
โอ
มัน้สิโตใหญ่ไว้กว่าปลานิลธรรมดา
บ่เกี่ยวกับคนมันซะ
อ่าไม่เกี่ยวค่ะบ่เกี่ยวกับคนเด้อจ้ะมื้อนี้หมอลำสิพามาปล่อยบนร่องของการปลูกต้นทุเรียนโค่นนี่เฮาสิปลูกของทุเรียนจ้ะเนื้อที่ก็เกือบประมาณหนึ่งไร่
อืม
ปลูกต้นทุเรียนไปยี่สิบต้นค่ะเฮาก็ขุดล้อมรอบเลยทั้งโค่นทั้งกลางเฮาก็ปลูกไม้ชนิดอื่นใส่ก็เป็นกล้วยแน่ทุเรียนแน่เป็นบักพริกแน่บักเขือแน่จังซี่นะจ้ะแต่ว่าร่องมันที่เฮาขุดล้อมรอบไปนี่เฮาก็สิมาปล่อยเป็นปลาซึ่ง
อืม ค่ะ
โพ่นตัวนี้เฮาเฮ็ดไปแล้วประมาณหกเดือนแล้วที่ผ่านมาคือหมักทุเรียนนี่ได้หกเดือนแล้ว
ใหญ่เร็วแฮง
อ่าเนี่ยได้หกเดือนแล้วจ้ะบัดนี้ร่องตัวนี้มันก็สิผ่านไปแล้วหนึ่งหน้าฝน
สวยเลย จ้ะ
ก็คือเฮาเอาลูกปลาคอแม่ปลาคอพ่อปลาคอเนี่ยเอาออกเบิดแล้วจ้ะนี่เนี่ยนี่นี่
สูบออกวะ
เอาออกค่ะน้ำปล่อยน้ำแห้งเลยทำความสะอาดบ่อแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนี้น้ำชลประทานไหลมาหอดปุ๊บเฮาก็สิเอาน้ำชลประทานนี่ลง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าน้ำชลประทานมาหอดเฮานะวันที่ห้าท่านว่าของทุกปีมาหอดแล้ว
ค่ะ
ที่เนี่ยเฮาก็สิเอาปลาปลานิ่นนี่ลงปลานิ่นหมันนี่ ที่เขาผ่านการทำหมันไว้ให้เรียบร้อยเนี่ย
จักโตหา
บ่ฮู้ค่ะสิบถุงเพิ่นให้มา
สิบถุงอืม
เพิ่นว่าจักจักโตพอ ถุงละจักโตเพิ่นว่า
ผู้จอบจอบสิปล่อยปลา
ถุงละจักโตถุงละสองร้อยโตได้อยู่บ่
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณเนาะอ้าวบาดเนี่ย
อ้าววิธีปล่อยปลาขั้นต้นเขาเฮ็ดแนวใดเอ่ย
วิธีปล่อยปลาขั้นต้นเราต้องเอาถุงปลานี่ลงมาก่อน
คนลงพร้อมเด้
พ่นลงก่อนนี่
เออ
ใส่กางเกงขาสั้นเตรียมแล้วเรียบร้อยเด้อ
เออ
เอาถุงปลาลงมาก่อนจ้า ให้เขาคุ้นเคยกับอากาศก่อน เอาปล่อยลงมา
ต้องปล่อยตอนเย็นแนวนี้ด้วยค่ะอากาศเย็น
อากาศเย็นๆจังสี่เด้อจ้า อ่าปล่อยให้เพิ่น ได้อุณหภูมิก่อน
เอาไปลอยน้ำก่อนเหรอ
เอาไปลอยน้ำก่อนจ้า
อ่าลงมาค่ะ
ลงมาก่อนค่ะ
อ่า
ตอนนี้เฮาสิมีการฆ่าเชื้อบ่อเด้อจ้ะเอาปล่อยให้ตากแดดให้เขาแห้งๆสะก่อนค่ะพี่น้องมีปูนขาวเขาก็เอาปูนขาวมาลงสะก่อน ที่นี่ช็อตเด็ดเด้อจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดอีหยังล่ะนั่น
ช็อตเด็ดคือเฮาศรัทธาในองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทุกครั้งที่เราจะมีทำการประมงปศุสัตว์หรือแม้กระทั่งในการทำการเกษตรสิ่งที่หมอลำทำบ่เคยขาดก็คือให้พ่อหลวงเป็นผู้ดูแลปลาให้เฮา ดูแล
คือสิให้เพิ่นเวียกหลายแท้น้อบัดนี้
พักหน้าอาญา เพราะเราศรัทธาในองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
อ๋อ
เฮาก็บอกเพิ่นซะก่อนค่ะ
อืม
นี่เด้อบอกพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าว่า ข้าขอนบนอบน้อมไหว้พระแม่ธรณีข้าขอนบนอบน้อมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้รักษาพื้นดินแผ่นปัตตภีพื้นข้าขอย่อมือขึ้นวันทนั่งตั้งต่อไหว้ไปหอดองค์พ่อรัชกาลที่เก้าผู้เป็นเจ้าแผ่นดินมื้อนี้ได้เลิกไงวันดีวันเศรษฐีมีทรัพย์นับบายเงินล้านลูกหลานขอทำสร้างหน้าสวนหัวไฮมื้อนี้ผู้ขาสิปล่อยปลานิลเฮ็ดอันใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดามปรารถนาให้เจริญก้าวหน้าให้เกิด ลูก เกิดหลานอย่ามีแนวมาว่นหมู่ปลาหน้าน้ำให้ได้บายเงินล้านให้มีกินมีทานสนุกใส่สนุกใจสมผู้ขาวาดไว้คือข้ามขาได้กล่าวขอในเด้อสาธุอ้าวฝากให้พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าดูแลในการทำการประมงทุกครั้งขอให้พ่ออวยพรให้ลูกให้เต้าให้พ่อตั้งแต่แนวดับแนวดีให้ออกลูกออกหลานให้เกิด
โอ้ ยสาธุ
อันลูกเกิดหลานให้แพร่ให้พื้นเด้อบาดนี้อ้าวให้พ่อไปก่อนเด้อพี่น้อง ไปบาดนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไปเฮ
เฮ เฮ เฮอยู่บ่
เฮ
เฮจังไดปลาหมัน
ฮะ
ปลาหมัน
แปดเดือนมันก็เซาหมันแล้วครู
เอาช่องไหม
ใช่
เอาพ่อเลี้ยงอยู่สั่น
อ่าต่อให้เป็นปลาหมันก็ช่างแต่ถ้าได้แปดเดือนขึ้นไปแล้วปุ๊บปลาจะไม่หมันทันทีเบิดยาแล้วครู
โอ้ แมนบ่
ยาคุ้มเบิดแล้วจ้า อ้าวบันเด้อ
โอเคค่ะ
อ้าวมาปล่อยแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไป
เปิดปากออกแล้วก็ค่อยๆเอาน้ำเข้าค่ะ
อ้าวเปิดปากออกแล้ว เปิดปากออกแล้วเรียบร้อยเนาะ
อ่าก็เปิดปากถุงแล้วก็ค่อยให้น้ำเข้าทีละนิดค่ะ
เปิดปากแล้วก็ให้น้ำเข้าไปนะคะ
เอาเอาน้ำเข้าทีละนิดแล้วก็ปล่อยให้อุณหภูมิของน้ำอยู่ข้างนอกไหลเข้าไปแล้วให้ปลาว่ายออกเองค่ะอันนี้คือวิธีการปล่อยปลาที่ถูกต้องค่ะ
อ่า
อ้าวถูกต้องก็คือให้น้ำอยู่ที่บ่อไหลเข้าไปนะคะค่อยๆปรับตัวค่ะ แล้วทีนี้ก็ปล่อยให้ลูกปลาวิ่งออกมาเองค่ะไม่ใช่เท ออกไปเลยนะคะ
ผู้บางคนเฮ้โจกโจกโจกเนี่ย
ไม่ได้ค่ะปลามันจะช็อกค่ะ
เนี่ย
นี่คือสูตรที่ถูกต้องก็คือเปิดปากถุงออกแล้วก็ให้น้ำธรรมชาติไหลเข้าไปแล้วก็ค่อยให้ลูกปลาไหลออก
ไปแล้วคู่ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
นี่แหละถูกต้องที่สุดค่ะแบบนี้เลย
เห็นบ่คะ นี่
อ่าค่อยๆออกค่อยๆออก
อ้าว แปดเดือนนะลูกนะแปดเดือนนะลูกอย่าเป็นหมันนะคะ
เออค่อยๆออกแบบนี้นะคะ
อ่า ไปเด้อบัดนี้เด้อ
แบบนั้นแหละค่ะแบบนั้นแหละ อ่า
สูตรการปล่อยปลาจ้ะพี่น้อง
เออค่อยๆออกนะคะนี่แหละค่ะถูกต้องที่สุดเลยปลาจะไม่ช็อก
เขาจะว่ายออกเองนะคะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ให้อากาศเย็นๆค่ะตอนเย็นๆแบบนี้เวลาสี่โมง
เนี่ย ถุงเฮาตัวนี้เฮากับไปใส่แนวอื่นได้เด้ครู
เออ
แพ็กผักขายอีกได้ตั้งหาก
สุดยอดเลย
เห็นว่านี่เห็นว่าคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ย ขอบคุณกรมประมง ขอบคุณประมงจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณประมงอำเภอสิรินธรด้วยจ้าที่ให้พันธุ์ปลา ดีๆก็เข้ามาเดี๋ยวมื้อนี้หมอลำปล่อยในร่อง อันสวนทุเรียน นะคะปล่อยในสวนทุเรียนเขาสิกั้นไว้เครื่องหนึ่ง
จักเดือนเอื้อยจังสิได้เก็บ
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือน
สี่เดือน
ค่ะ
อันปล่อยกั้นไว้เครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งเขาสิสร้างเป็นอาหารธรรมชาติไว้
เฮ็ดอีหยังค่ะ
กั้นกั้นไว้เครื่องท่านึงร่องนี่อีกฝั่งท่านั้นสิปล่อยแหนแดง สิเฮ็ดแซนด์วิชปลาถิ่มไว้พอเพิ่นได้เดือนหนึ่งปั๊บเฮาก็สิเปิดป้องทางต้องส่งผลสวนทั้งพุ่นนะ
อ๋อ อ๋อ เป็นอาหารว่าซะ
แม่นค่ะสิเปิดให้เขาไหลแล่นอ้อมเลยบัดนี้เล่นมักเลวกันอ้อมมันเบิดเลย
คักที่สันบัดนี้
ค่ะปัญญังถาเบิ่งเด้อผลงานเด้อเดี๋ยวหมอลำสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกตอนสี่เดือนเด้อจ้าว่าปลาม่วนเนี่ยมันสิใหญ่บ่ แล้วก็สิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันสิเศร้าหมันแบบคุณครูว่าย่านหมันบ่
จ้าเดี๋ยวถามเบิ่งค่ะ
ถาเบิ่งเด้อโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันค่ะเข้ามาเลยบัดนี้
ค่ะ